เป็นยังไงบ้างคะเด็กที่นี่มีการเตรียมพร้อมยังไงในเรื่องของพิซซ่าโดยที่ทางท่านผอได้พอรู้เรื่องราวว่ามีการดำเนินการเรื่องพิซซ่าเนี่ยเตรียมเด็กอย่างไรเตรียมครูอย่างไร
ผมก็ตระหนักเห็นว่าเอ๊ะพิซซ่าเป็นเรื่องสำคัญของประเทศไทยนะครับก็จึงเลยระดมครูว่าเอ๊ะเขาอบรมวันนี้เราน่าจะมา มาเริ่มให้เด็กได้เข้าใจเรื่องข้อสอบพิซซ่าข้อสอบพิซซ่าข้อสอบยากเราต้องคิดวิเคราะห์เด็กที่จะทำข้อสอบนี้ได้คือต้องต้องเก่งและคุณครูเนี่ยก็ใช้ระบบใช้ห้องคอมพิวเตอร์ที่มีอยู่นะครับที่สพฐจัดให้นะครับ ยี่สิบชุดเนี่ยเด็กก็เข้ามาเรียนโดยคุณครูเนี่ยจะนำเข้าพิซซ่าสไตล์เขาเรียกพิซซ่าสไตล์ใช่ไหม
อืมพิซซ่าสไตล์
ครับพิซซ่าสไตล์
online testing
อ่า online setting เด็กก็ฝึกทำครูก็แนะนำกระบวนการเทคนิคภาษาไทยคณิตวิทย์ นะพวกนี้นะครูแต่ละสาระก็ก็ช่วยกันอย่างเช่นสาระภาษาไทยเนี่ยก็ครูครูอังนะครูอังในคนนู้นนะครับอังนะครับกิรัชยาเนี่ยเขาเขาก็จะวิเคราะห์เรื่องภาษาไทยให้เด็กทำเทคนิคเลขก็ครูพัชรา
อืม
นะครับนาเขาก็
อืม
เก่งในเรื่องคณิตศาสตร์ของโรงเรียนก็ให้ฝึกเทคนิคการทำการอะไรลักษณะนี้ประมาณนี้แหละครับก็ทำทุกวันทุกวันทุกวันนะครับบ่อยๆครั้ง
ค่ะ
มันก็ประจวบเหมาะกับเด็กที่มี เก่งอยู่แล้วด้วย
อืม
เลย มันสูงและสนก็เข้ามามาเรื่อยครับสนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาการวิทยาสี่ก็เข้ามาให้ความรู้ให้เข้ามาเรื่องต่างๆจนได้ดี
อืมค่ะ สอบถามนิดนึงในการที่เราติวเด็กมากๆเนี่ยเราคิดว่าเด็กได้ความรู้ได้ทักษะได้การคิดวิเคราะห์หรือไม่
ได้ครับเพราะว่าการคิดวิเคราะห์เนี่ยมันไม่ใช่การถามในข้อสอบพิซซ่าคิดวิเคราะห์เนี่ยเป็นการคิด แตกออกไปนะครับให้เด็กวิเคราะห์เขาไม่ถามตรงๆเพราะฉะนั้นครูก็จะเสริมเทคนิคให้เขา ว่าเขาถามแบบนี้นะเราต้องวิเคราะห์แบบนี้แบบนี้นะครับตรงนี้เด็กก็ได้กระบวนการการคิดวิเคราะห์เพิ่มขึ้นโดยการที่ครูเสริม ครับได้ครับได้ได้ผมผมดูนะไม่ว่าจะเป็นวิชาภาษาไทยก็ดีวิชาวิทยาศาสตร์ก็ดีนะครับและวิชาเลขก็ดีนะครับ
อืม
แต่ว่า บางครั้งมันก็การคิดวิเคราะห์เด็กก็มันไม่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับบางครั้งเด็กก็คิดไม่ได้บางเรื่องนะผมดูนะ
อืม อืม
เด็กคิดได้เหมือนมันยากเกินไปนะครับพิซซ่า
อืม
นะครับ
แต่ถ้าเราฝึกเด็กอย่างมีขั้นตอนแล้วให้เด็กได้เจอข้อสอบในลักษณะของการคิดวิเคราะห์บ่อยๆคิดว่าเป็นประโยชน์กับนักเรียนไหมคะ
เป็นครับ เน้นซ้ำย้ำทวนเป็นเรื่องสำคัญของการเรียนครับเน้นซ้ำย้ำทวนนะเป็นเรื่องสำคัญมากเพราะว่าการเน้นซ้ำย้ำทวนไม่ว่าจะเป็นการฝึกการอ่านก็แล้วของผมเนี่ยเด็กป
อืม
หนึ่ง อ่านได้ครบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืม
ท้าเขตอ่านเพราะนี้การอ่านกับอะไรเน้นซ้ำย้ำทวนนี่เป็นเรื่องสำคัญเนี่ยแบบไปทำซ้ำทำซ้ำซ้ำเนี่ยเด็กจะเกิดทักษะ skill มีความเข้าใจขึ้นว่าเอ้ยประมาณนี้เราก็รู้ว่ามันนี้เหมือนแค่ผ่านประสบการณ์เยอะๆผมว่าได้ครับ ได้ได้ประโยชน์เยอะเลยครับทำซ้ำ
อืม แล้วเด็กเบื่อไหมคะ
พูดถึงเบื่อไหมอย่างเข้าห้องคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เด็กไม่ค่อยเบื่อหรอกครับเพราะว่าเขาสนุกสนาน เขามีความสนุกสนานในห้องคอมพิวเตอร์เด็กอยากเรียนห้องคอมพิวเตอร์มาก
อืม
เพราะมันเหมือนว่าได้ดูจอได้เล่นได้อะไรบางครั้งก็ครูก็ให้เล่นเกมบ้างก็ได้
ค่ะ
ไม่จำเป็นจะต้อง เรียนติวตลอดไป
ค่ะ
มันมีการทำกิจกรรมผ่อนคลายสอดแทรกไปได้หมดครับยุดแล้วแต่กระบวนการของครู
แล้วแล้วครูเบื่อไหมคะ
ครูก็เอาเรื่องเหมือนกันครับก็เหนื่อยเหมือนกันนะผมดูดู
<chuckles>
นะครับครูก็เหนื่อยนะบางครั้งพอบอกพวกเราช่วยกันนะเขาก็แต่ความเบื่อของผมกับความ ความเป็นกันเองกับลูกน้องอะผมจะเดินทุกวันจะคุยทุกวันจะพูดเล่นกับครูทุกวันเนี่ยตรงนี้ผมว่ามีผลต่อต่อครูต่อชาวบ้านเพราะเราอยู่ที่นี่นานแล้วก็มีความมนุษยสัมพันธ์กับครู
อืม
ครูเนี่ยพูดจริงหรือพูดเล่นไม่รู้ไม่อยากให้ผมเกษียณนะบอกพออยู่อีกนะแล้วเขาจะแกล้งพูดไม่รู้นะคือเราเป็นกันเองกับครูอะเป็นกันเองหมดอะไม่ค่อยได้ดุเดือดหรอกแต่เวลาดุก็ดุจริงๆก็คืออยู่กับพี่น้องเลยนี่คือส่วนหนึ่งของการทำงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะและนี่ก็คือความสำเร็จนะคะของโรงเรียนบ้านหลังเขา
ครับ ครับ
ซึ่งตัวดิฉันเองได้พบสิ่งที่เป็น Key Success ที่สำคัญก็คือตัวผอโรงเรียนเห็นความสำคัญแล้วก็เป็นหนึ่งในใจเป็นผู้นำได้ของที่รวมใจของคุณครูทุกคนจึงทำให้คุณครูทุกคนนะคะร่วมกันทำเพื่อนักเรียน
ครับ ครับ ครับ
รวมทั้งคุณครูเองก็เช่นกันช่วยกันถอดแบบในการที่จะทำให้เกิดการคิดวิเคราะห์ที่สำคัญแล้วก็ลงสู่เด็ก แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเด็กเนี่ยค่ะเมื่อโอกาสที่จะมีการเรียนซ้ำย้ำทวนจะเกิดประโยชน์ต่อความคิดในการคิดวิเคราะห์ของเขาและที่ก็ที่นี่เป็นโรงเรียนที่ประสบความสำเร็จในความพร้อมที่มีข้อจำกัดแต่ความพร้อมของผู้บริหารและคุณครูกลายเป็น
ครับ
Key Success ที่สำคัญที่ทำให้นักเรียนที่นี่กลายเป็นนักเรียนที่โชคดีที่ได้เรียนที่นี่โรงเรียนบ้านหลังเขาค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ